ช่างต้นทาทาชลบุรี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ นี้ลูกค้าส่งหัวฉีดถอดหัวฉีดมาให้เช็คนะ4หัว mark ไว้ตามนี้เลย1 2 3 4นะเดี๋ยวจะใส่ test รถก่อนซ่อมนะ ทีละหัวว่าแต่ละหัวเป็นยังไงบ้างนะ ต้นที่1ก่อนแก้ไขนะครับ รถสตาร์ทติดง่ายเครื่องเดินนิ่งนะเบิ้ลดูควัน โอเค ควันไม่มีเครื่องเดินนิ่งดูไหลกลับ โอ้โห ไหลกลับแรง หัวนี้1หัว ที่2ก่อนแก้ไข สตาร์ทลากยาวเครื่องเดินนิ่ง ดูควัน ควันออกฉุยๆ ไหลกลับโอ้โห ไหลแรงไหลแรงที่3ก่อนแก้ไข ติดง่ายเครื่องเดินนิ่งนะมาดูควัน ควันออกฉุยๆไหลกลับ ปุ่มพวดโอเค ที่4ก่อนแก้ไข โอเค ได้นะดูควัน ควันฉุยๆไหลกลับ โอ้ แรง4หัวเลย ชุดซ่อมหัวฉีดเดี๋ยวเปลี่ยนหมด4หัวนะเดี๋ยวล้างทำความสะอาดใหม่ อันนี้ของใหม่นะ ใบเป็นรอย นี่ก็ล้างเสร็จเรียบร้อยนะเปลี่ยนชุดซ่อม มาเดี๋ยวใส่ test กันเลย เปลี่ยนชุดซ่อมล้าง test ต้นที่1นะ สตาร์ทติดง่ายเครื่องเดินนิ่งนะเอาเบิ้ล ดูควัน โอเคควันไม่มี ดูไหลกลับ ไหลกลับ ไม่ไหลละ โอเค ต้นที่2ล้าง test เปลี่ยนชุดซ่อมนะ เอ้า โอเคเครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับ มาดูควัน ควันไม่มีนะมาดูไหลกลับ โอเคไหลกลับไม่ไหลละ3เปลี่ยนชุดซ่อมนะ เครื่องติดง่ายนะเดินนิ่งดูควัน ควันไม่มีนะฮะดูไหลกลับ โอเค ต้นที่ 4 เปลี่ยนชุดซ่อมนะ โอเค เครื่องเดินนิ่งนะครับ มาดูควัน โอเค ควันไม่มีนะ มาไหลกลับ โอเค ไหลกลับ นิ่งๆ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะ ก็เปลี่ยนชุดซ่อมทั้งหมด 4 หัวนะ แล้วก็แหวนรองหัวฉีด 4 ตัน ลูกค้ามาจากร้อยเอ็ดยิงตรงมาจากร้อยเอ็ดตอนตี 4นะ อันนี้ถึงชลบุรีเรียบร้อยจัดการให้นะ สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ 0802222002 นะ
เรื่องรถทาทานึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ